รองรับเที่ยวบินต่างๆที่จะลงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ครับแต่เชื่อว่าคงจะรับมือกันได้
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่หลายคนหลายภาคส่วนในพื้นที่สนามบินนะครับตอนนี้ก็ลงพื้นที่กันไปดูนะครับว่าจะต้องไปดูจุดไหนบ้างที่จะเป็นการป้องกันในเบื้องต้นหากน้ำมันเอ่อล้นมาตามแม่น้ำบางปะกง
ครับ
และจะเข้าไปท่วมในสนามบินหากท่วมแน่ๆนะครับเขาก็มีมาตรการรองรับอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปห่วงแล้วจุดนี้นะครับก็คลายความกังวลได้เช่นเดียวกัน
ครับ ในอีกเรื่องหนึ่งขณะนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมกรณีของการเสียชีวิตก็เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเด็กจมน้ำผู้ใหญ่จมน้ำนะนอกจากนี้ที่สำคัญนะครับก็คือไฟฟ้าดูด
ครับ
ไฟฟ้าช็อตนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คือพอน้ำท่วมกระแสไฟฟ้าที่รั่วจาก ไฟฟ้าของบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยทำให้เราไม่รู้ว่าเกิดไฟฟ้ารั่วพอย่ำน้ำไปแล้วก็ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตได้แต่ว่ามีหลายหน่วยงานนะพยายามที่จะสร้างอุปกรณ์ในการตรวจวัดกระแสไฟฟ้ากรณีที่เกิดน้ำท่วมนะอย่างเช่นของมหาวิทยาลัยลาดกระบังก็เหมือนกันมีการสร้างเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็เครื่องตรวจวัดว่ามีไฟฟ้ารั่วหรือไม่นะครับไปติดตามกับคุณวรพันธ์สุขแก้ว
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูกลุ่มจิตอาสาครับที่ช่วยกันประกอบนะฮะอุปกรณ์ตรวจตัดไฟรั่วในน้ำครับซึ่งจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายจังหวัดในขณะนี้ฮะและตอนนี้มีอาจารย์ของทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นเจ้าของแนวคิดนี้เรื่องราวเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกับผมเลยครับ เครื่องตรวจตัดไฟรั่วในน้ำเป็นแนวคิดของอาจารย์ดุสิตสุขสวัสดิ์อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ตั้งใจทำเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ซึ่งเครื่องที่ว่ามี2แบบคือเครื่องที่ช่วยตรวจวัดไฟฟ้ารั่วในน้ำสามารถตรวจวัดกระแสไฟฟ้าในน้ำกรณีบ้านถูกน้ำท่วมและยังสามารถใช้ไฟฟ้าได้อยู่ซึ่งเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งหากน้ำท่วมแต่ไฟฟ้าไม่ถูกตัดถึงแม้จะมีสายดินก็ตาม
ตัวที่ตรวจหาไฟรั่วได้ก็คือเจ้าเป็ดกระปุกเราที่เราเรียกว่าเป็ดวัดไฟรั่วเราเนี่ยครับคือเรา test ก่อนว่ามันทำงาน พอเราแหย่เจ้าเป็ดกระปุกมาในน้ำเนี่ย มันจะมีเสียงขึ้นอันนี้จะรู้แล้วว่ามีไฟรั่ว ในน้ำ ถ้าเราเอามือแหย่ลงไปน้ำตอนนี้ก็จะถูกไฟดูดทันทีเพราะว่าน้ำมันรั่วแล้วแต่เบรกเกอร์เนี่ยมันไม่ตัด นี่คือปัญหาอันนี้เป็นสำหรับน้ำลึกๆสมมุติว่ามันลึกประมาณหน้าอกเรานมเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ แหย่ลงไป ก็จะทำงานได้เหมือนกันนะครับปุ่ม test ก็คือปุ่มนี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเรากดปุ่มนี้เสียงมันจะแบบเรียบๆ แต่ถ้าเราแหย่ลงไปในน้ำเนี่ยเสียงคล้ายๆจิ้งหรีด เพราะว่าตัวไฟที่เราใช้เนี่ยคือไฟกระแสสลับนะครับ220 โวลต์เนี่ย มันจะเป็นไฟที่มีความถี่มันก็จะดัง ก็คืออุปกรณ์พวกนี้ภัยมาตรฐานสำหรับการดำรงชีวิตภายในภาวะน้ำท่วมในเรื่องของไฟฟ้าก่อน
อีกเครื่องหนึ่งคือเครื่องที่สามารถตัดไฟได้ทันทีหากเกิดไฟรั่ว ซึ่งตัวนี้สามารถนำไปวางต่อกับปลั๊กไฟของท่าน เพื่อป้องกันกรณีไฟรั่ว อุปกรณ์จะตัดสัญญาณทันที เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นครับ
จะเห็นว่า safety duct ทำงานก็ต่อเมื่อมีไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันทำงานแล้ว สมมุติว่าเรานอนหลับอยู่แล้วก็ ตัวเต้ารับเนี่ยเกิดน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆจมปุ๊บลงไปน้ำปุ๊บไม่ตัดแล้ว นี่คืออาการคือคนมีคนในบ้านเราถูกไฟดูดแล้ว มิเตอร์หน้าบ้านเรายังเหมือนเดิม มีไฟติดเหมือนเดิม แต่ในบ้านเราดับแล้ว นะครับ คนที่ถูกดูดก็จะไม่เสียชีวิตด้วยครับ ทีนี้บ้านเราก็จะมืดเราก็ต้องเดินไปชักปลั๊กไอ้ตัวนี้มันออกปึ๊บ นะครับ แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ ทุกอย่างในบ้านก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิม อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไฟไหม้หรือป้องกันเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันให้คนตายอย่างเดียวเลยหน้าที่มัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ช่วยให้คน ไม่เกิดเหตุจาก ไฟดูดไฟรั่วได้ผมปล่อยน้ำเข้าไป
อุปกรณ์ทั้งหมดจะนำไปแจกจ่ายชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สิน พงศักดิ์พุทธานนท์ถ่ายภาพ วรพันธ์สุขแก้ว รายงานครับ
ครับก็เป็นผลงานถือว่าเป็นผลิตชิ้นใหม่ที่ว่ามีประโยชน์ในใช้ในการน้ำท่วมนะซึ่งอาจารย์บอกว่าจะไปแจกให้กับประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนี่คุณวัชรา
ครับ มี2แบบ
กลับ
ตามข่าวที่คุณวรพันธ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูมานะครับแบบแรกก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระปุก
กลับ
มีเป็ด นะครับอีกแบบหนึ่งก็เป็นก้านยาวๆเป็นไม้ยาวๆนะครับใช้สำหรับเวลาไปจุดที่มีน้ำท่วมลึกๆก็ใช้ไม้ที่เป็นก้านยาวๆแบบนี้นะครับตรวจสอบดูว่าจุดนี้มีไฟฟ้ารั่วหรือเปล่า
กลับ กลับ
แต่ถ้าเป็นเป็ดที่เป็นกระปุกอะฮะอันนั้นคือเราสามารถที่เอาไปลอยดูก็ได้ว่าจุดนั้นนะครับมีไฟฟ้ารั่วหรือเปล่าเช่นเดียวกัน
ก็คือสองอันนี้คือใช้กรณีที่ว่าตรวจสอบว่าไฟรั่วหรือเปล่าแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เป็นคล้ายๆแบบเป็นปลั๊กไฟตัวเนี้ย
ครับ
อาจารย์บอกว่าคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตัดสัญญาณไฟสมมติว่าเสียบปลั๊กติดไว้คุณวัชราติดไว้แล้วก็นอนอยู่น้ำท่วมบ้านน้ำท่วมบ้านแล้วหรือว่าใครถูกไฟช็อตมาปุ๊บไอ้ตัวตรงเนี้ยจะตัดทันทีเลยตัวนี้คือตัดสัญญาณไฟที่กำลังรั่วอยู่ก็สามารถทำให้ปลอดภัยได้ ก็สองแบบที่ทางลาดกระบังมีการคิดค้นแล้วก็จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ก็
บ้านคุณเสกชัยอยู่ที่ชลบุรี
ไม่ท่วม
ลองขอไปใช้ดูได้นะ
ไม่ท่วมไม่ท่วม
<laughs> มีหลายคนติดต่อมาแล้วครับตามพื้นที่ต่างๆที่เกิดน้ำท่วมบอกว่าอยากได้ไอ้ตัวนี้แหละไปลองใช้ดูไม่รู้เหมือนกันว่าในบ้านของตัวเองมีไฟฟ้ารั่วตรงไหนหรือเปล่าอยากจะลองนำไปใช้นะครับแต่ว่าทางเราก็ติดต่อให้แล้วนะครับว่าลองไปติดต่อทางคนที่เป็นคนผลิตดูและลองนำไปใช้ดูนะครับว่า
กลับ กลับ กลับ
สามารถนำไปใช้งานได้จริงมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆนะครับไม่ว่าจุดไหนที่เกิดไฟฟ้ารั่วจุดไหนที่เกิดน้ำท่วมตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังให้ดีไม่อย่างนั้นอันตรายที่เกิดขึ้นมันก็จะตามมาภายหลังเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับที่สำคัญคือตอนนี้ก็ยกเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นไปที่สูงก่อนที่สุดปลั๊กไฟไหนที่ว่าอยู่ที่ต่ำนะครับก็พยายามที่จะถอดออกยกขึ้นที่สูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมเพราะว่าในหลายพื้นที่ตอนนี้คือน้ำยังไม่ลดนะคุณวัชรายังมีการท่วมขังอยู่สูงอยู่ในบางพื้นที่ด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งรายงานนะครับเมื่อวานนี้ 10 ตุลาคม 2556
ครับ
เป็นวันครบรอบ 60 ปีของสถาบันนิติเวชวิทยา
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจคุณเสกชัยก็อาจจะเคยไปบ่อยที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
แต่ว่าที่งานวันนั้นนะฮะที่เขาจัดเมื่อวานนี้นะครับเป็นการเปิดให้สื่อมวลชนและก็ประชาชนทั่วไปไปดูการทำงานตรวจสอบการทำงานของสถาบันนิติเวชว่าเขาทำงานตรวจพิสูจน์หลักฐานกันยังไงหากเกิดคดีขึ้นนะครับติดตามรายงานกับรองออสสารคามออนทัวร์ครับ
ในโอกาสครบรอบ 60 ปีนิติเวชครับวันนี้มีการเปิดบ้านของสถาบันนิติเวชครับโรงพยาบาลตำรวจครับ รองออสเข้ามาข้างในแล้วครับผมแล้วนี่นะครับเป็นห้องสาธิตการผ่าศพ <laughs> สยองสยองจริงครับเดี๋ยวตามรถไปครับว่าจะมีการผ่ายังไงบ้างแม่เสียวเสียวเสียวไปตามรถไปครับนี่ฮะห้องสาธิตครับ คนตายแล้วก็ต้องเอามาพิสูจน์นะครับเนี่ยโอ้โหดูฮะตอนนี้กำลังรอกันเต็มไปหมดเลยครับนี่วันนี้เปิดบ้านให้ประชาชนเข้ามานะฮะโอ้สวัสดีครับโอ้ยครับรบกวนนิดนึงโอ้ห้องนี้จะเป็น ห้องผ่าศพมา
ใช่ค่ะห้องนี้เป็นห้องสาธิตการผ่าศพนะคะ
โอ้ย โอ้แล้วไม่กลัวเลยครับไม่กลัว
อ๋อ
ผ่ายังไงรบกวนบอกนี่
ก็จะมีผ่าตรงกลางเนี่ยนะคะแล้วก็
ครับ ตรงกลางนี่
ใช่ผ่าตรงกลางหน้าอกเลย
เฮ้ย
แล้วก็
ครับ
ดูผ่าสมองถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุที่สมองค่ะห้องนี้จะเป็นห้องแบบว่า
ครับ ครับ โอ้
theater room นี้
ครับโอ้โห
ใช่จะแบ่งสัดส่วนเป็น
เป็น
จำผู้บรรยายแล้วก็ผู้ชมนี่คือจะแบ่งเป็นสัดส่วน
ครับ คือส่วนใหญ่ศพที่เอาเข้ามาเนี่ยทางนิติเวชจะต้องมีการผ่าพิสูจน์
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็โดยหลักตามกฎหมายนะครับ การพิสูจน์ศพก็คือเพื่อให้รู้ว่าผู้ตายคือใครนะครับ
ครับ ครับ
ตายที่ไหน ตายเมื่อใดนะครับสาเหตุการตายอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของพฤติกรรมการตายเนี่ยหมายถึงว่าตายจากสาเหตุถูกฆาตกรรมทำตัวเองถูกสัตว์ทำร้ายหรืออุบัติเหตุ
อืม อ๋อ ครับ ครับ อืม
อันนี้จะต้องรวบรวมข้อมูล
อื
นะครับ จากหลาย
ม
ๆ อย่างเอามาสรุปทั้งปีเนี่ยที่นิติเวชมีศพประมาณ
ครับ
6,000 ศพ เฉลี่ยต่อวันก็ประมาณอยู่ประมาณช่วง 18 ถึง 20อะครับ
โอ้โหต่อวัน
ในบางวันก็อาจจะมากกว่านี้นะครับ
ครับ
อย่างบางวันอาจจะขึ้นไปถึง 40 ก็เคยมี
อืมศพหนึ่งนี่ใช้เวลาผ่าพิสูจน์เท่าไหร่ครับ
ศพหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมงเสร็จเลย
แต่ว่าไม่ได้เสร็จทั้งหมดนะฮะ อันนี้หมายถึงว่าเสร็จในขั้นตอนของการตรวจจากภายนอกแล้วก็ภายในเท่าที่เห็น
อืม
แต่ว่ายังมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆซึ่งตอนนี้จะต้องใช้ระยะเวลาต่อเนื่องไป
ครับ
จริงๆแล้วในส่วนของกลุ่มงานตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคลเนี่ย
ครับ
เราจะช่วยดูแลในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
อืม
ทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่และคนที่เสียชีวิตแล้ว
อ๋อครับผม
ยกตัวอย่างเช่น เราจะมีศพไม่ทราบชื่อ
อืมครับ
หรือชิ้นส่วนของศพหรือโครงกระดูกที่ยังไม่ทราบชื่อเนี่ย
ครับ
ส่งมาจากพนักงานสอบสวนปีหนึ่งประมาณ1,000
ครับ
กว่าราย
โอ้พันกว่ารายใช่ไหมครับ
ถ้าคิดเทียบกับปริมาณศพทั้งหมดที่สถาบันนิติเวชได้รับมาเนี่ยก็ประมาณ 20%ประมาณ 20% ที่ไม่ทราบชื่อ
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักที่กลุ่มงานจะต้องหาทางพิสูจน์ได้ว่าศพนั้นเป็นใคร
ครับ อ๋อ ศพเป็นใครอืม
ใช่แล้ว ยืนยันว่าในรายที่มีหลักฐานพิสูจน์ได้
ครับ ครับ
ตามหลักทางด้านนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายืนยันได้
ครับ
100% ว่าตรง
อ๋อตรงเลยครับ
จะมีก็แต่ศพไม่ทราบชื่อจำนวนมากต้องบอกว่าจำนวนมากเลยหรือส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีญาติมาไม่มีพยานหลักฐานของคนสูญหายมาก็ไม่สามารถจะนำมาเปรียบเทียบได้เราก็ต้องเก็บรักษาไว้ในสภาพศพไม่ทราบชื่อใช่
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อเก็บรักษาไว้ อ๋อครับ
คุณภาพของห้องปฏิบัติการเองค่ะก็จะมีการควบคุมในทุกๆขั้นตอนที่เกี่ยวข้องอะค่ะก็ถือว่าเป็นการประกันคุณภาพความน่าเชื่อถืออยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผมครับขอบคุณมากครับแม่ครับนี่ก็คือการทัวร์ของรองออส ในการเปิดบ้าน 60 ปีนิติเวชครับ ซึ่ง หน่วยงานทุกๆหน่วยงานมีความสำคัญ กับการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลรวมทั้งตรวจพิสูจน์พิษในร่างกายและการใช้สูตรพลิกศพทุกๆศพเลยนะครับก็นับว่าเป็นหน่วยงานปิดทองหลังพระที่ค้นหาความจริงวันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณคุณตาลชอเลี้ยวเฮียงถ่ายภาพ
ครับถือว่าสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจถือว่าเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระจริงๆนะคุณวัชราเพราะว่าในแต่ละครั้งในแต่ละคดีที่มีการฆาตกรรมหรือศพไหนที่เป็นที่คลาบแคลงใจว่ามีการเสียชีวิตอย่างปริศนาหรือว่าเสียชีวิตผิดธรรมชาติก็จะส่งให้ทางสถาบันนิติเวชนะครับในการผ่าพิสูจน์
ครับ
ถึงสาเหตุของการเสียชีวิตแล้วก็ปมของการฆาตกรรมในแต่ละครั้ง
ไม่ใช่น้อยๆนะครับ 1 ปีเป็นพันๆศพเลยทีเดียวนะครับส่งมาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อที่จะช่วยกันตรวจสอบสำหรับศพที่
ครับ ครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมศพที่อาจจะมีคดีเงื่อนงำมีปมเงื่อนงำซ่อนอยู่นะครับเขาก็ส่งมาที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการโรงพักระวังภัยสำหรับวันนี้นะครับทิ้งท้ายรายการด้วยช่องทางสำหรับการติดต่อรายการของเรานะครับคุณผู้ชมที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ
ครับ ครับ
023383636 ถึง 7 นะครับและอีกหนึ่งช่องทางทาง Facebook สายตรวจประชาชนครับคืนนี้ 2 ทุ่มฝากติดตามรายการโรงพักระวังภัยวันนี้คุณเสกชัย ศิริบุญและผมวัชราตาคำนะครับพร้อมกับทีมงานสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ